วันนี้ตัวเลขผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายใหม่ที่รักษาตัวในโรงพยาบาลลดลงค่ะ เหลือการติดเชื้อ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม ราย ส่วนเสียชีวิตก็ยังอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ราย รักษาหายกลับบ้านได้ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ราย เหลือรักษาตัวในโรงพยาบาลอีก สองหมื่นสองพันสิบสอง รายค่ะ ซึ่งมีอาการปอดอักเสบ เก้าร้อยสิบหก ราย ศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า เปิดเผยรายงานล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ของประเทศไทยประจำวันอังคารที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้พบผู้ป่วยรายใหม่ที่รักษาตัวในโรงพยาบาลรวม หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม ราย ลดลงไปจากเมื่อวานนี้ค่ะ ซึ่งเป็นผู้ป่วยในประเทศทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม ราย ไม่มีผู้ป่วยที่มาจากต่างประเทศ รวมผู้ป่วยสะสมในขณะนี้ สี่ล้านห้าแสนเก้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ราย สะสมเฉพาะตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม หกห้า เป็นต้นมา สองล้านสามแสนเจ็ดหมื่นหกร้อยเก้าสิบสอง รายส่วนตัวเลขผู้เสียชีวิตค่ะ ยี่สิบเจ็ด รายเพิ่มขึ้นจากวันก่อน รวมเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ไปแล้ว สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด รายค่ะ ขณะเดียวกันก็มีผู้ป่วยที่รักษาหายกลับบ้านได้วันนี้ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ราย รวมหายป่วยสะสมไปแล้ว สี่ล้านห้าแสนสี่หมื่นหกร้อยแปดสิบสี่ ราย เฉพาะตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม หกห้า เป็นต้นมา สองล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ราย ซึ่งเหลือรักษาตัวในโรงพยาบาลตอนนี้ สองหมื่นสองพันสิบสอง ราย ในจำนวนนี้มีอาการปอดอักเสบ เก้าร้อยสิบหก รายค่ะ ส่วนความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีวันนี้ค่ะ มีประชุมครม.ประชาสัมพันธ์จำหน่ายดอกมะลิเนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติ ก็ต้องจับตาท่าทีรายงานความคืบหน้าแก้ข้อพิพาทเหมืองทองอัคราค่ะ และท่าทีทางการเมือง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ วันนี้ก็เป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีประจำสัปดาห์ โดยมีบรรดารองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีและส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงกัน โดยก่อนการประชุมวันนี้นะคะ สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จะเข้าพบ เพื่อประชาสัมพันธ์และจำหน่ายดอกมะลิเนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าขณะที่ผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมก็จะประชาสัมพันธ์การจัดงานภูษาศิลป์จากท้องถิ่นสู่สากล เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับวาระการประชุมคณะรัฐมนตรีที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ จะมีกระทรวงการคลังรายงานภาวะและแนวโน้มเศรษฐกิจไทยประจำไตรมาส สอง ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า กระทรวงอุตสาหกรรมเสนอนโยบายด้านอุตสาหกรรมเหมืองแร่และอุตสาหกรรมต่อเนื่องค่ะพร้อมรายงานสถานการณ์ความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาข้อพิพาทระหว่างไทยกับบริษัท คิงเกต คอนโซลิเดเต็ด ลิมิเต็ด กรณีเหมืองทองอัคราค่ะสำนักงานปปง.ก็ขอความเห็นชอบร่างยุทธศาสตร์ด้านการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินและการต่อต้านการสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้าย พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ อย่างไรก็ตามวันนี้นะคะจับตาท่าทีนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีรวมถึงรัฐมนตรีของพรรคร่วมด้วยค่ะเกี่ยวกับประเด็นสูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อที่จะกลับมาใช้สูตรการหารหนึ่งร้อยหรือห้าร้อยและความเป็นไปได้ที่จะกลับมาใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียวรวมถึงประเด็นวาระการดำรงตำแหน่งแปดปีของนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะ ดูต่อกันที่ความเคลื่อนไหวในประเด็นทางการเมืองค่ะนิพนธ์ชี้ไม่ควรอย่างยิ่งวกกลับไปใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียวกระทบความเชื่อถือยังไม่ได้ใช้ก็แก้ใหม่อีกไม่มีเหตุผลในการรองรับ นายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ถึงความพยายามที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อกลับไปใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียวค่ะว่าณวันนี้บัตรเลือกตั้งสองใบเดินมาไกลแล้วเพราะเสียเวลาแก้รัฐธรรมนูญกันมาเป็นปีๆการจะวกกลับไปแก้เป็นบัตรใบเดียวจึงเป็นเรื่องที่ไม่ควรอย่างยิ่งเพราะจะทำให้เห็นว่าสภานั้นไม่มีหลักส่งผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือและสิ่งสำคัญคือรัฐธรรมนูญฉบับที่แก้มายังไม่ทันได้ใช้เลยค่ะอีกทั้งยังไม่ผ่านการเลือกตั้งเลยสักครั้งหากกลับไปมีการเสนอให้แก้อีกโดยไม่มีเหตุผล ส่วนสมคิดก็ยืนยันเพื่อไทยพร้อมยื่นศาลตีความสูตรหารห้าร้อยหากกกต.ไม่เห็นแย้งย้ำต้องการให้กฎหมายลูกเป็นกติกาที่ถูกต้องเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่าย นายสมคิดเชื้อคงสสอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทยในฐานะรองประธานวิปฝ่ายค้านเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะถึงการพิจารณากฎหมายลูกเลือกตั้งสสที่กรรมาธิการถอนร่างกลับไปแก้ไขและมีการส่งกลับมายังประธานรัฐสภาบรรจุเข้าสู่วาระการประชุมอีกครั้งในวันที่ สองถึงสาม สิงหาคมนี้ค่ะว่า เมื่อมีการพิจารณาแม้จะไม่ได้มีการขอมติฝ่ายค้านแต่พรรคเพื่อไทยจะงดออกเสียงในมาตราที่เกี่ยวข้องกับการหารห้าร้อยเพราะขัดกับหลักการที่พรรคเสนอมาตั้งแต่ต้นและก็เชื่อว่าจะผ่านวาระสามไปได้ด้วยดีเพราะสมาชิกไม่มีความจำเป็นต้องถ่วงหรือดึงเวลาให้ร่างกฎหมายตกไปแต่อย่างใด ทั้งนี้นายสมคิดกล่าวต่อด้วยนะคะว่าหากกฎหมายลูกผ่านวาระสามพรรคอาจจะมีการยื่นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยด้วยเพราะก็ไม่มั่นใจว่าตามกระบวนการมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสองที่ประธานสภาส่งร่างให้องค์กรอิสระพิจารณานั้นกกต.จะทำความเห็นแย้งหรือไม่ ซึ่งพรรคเพื่อไทยประเมินว่ากกต.อาจจะไม่เห็นแย้งกับสูตรหารห้าร้อยจึงได้เตรียมพร้อมที่จะยื่นศาลตามมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบแปดเพื่อให้วินิจฉัยว่าสูตรการหารห้าร้อยนั้นขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญมาตราเก้าสิบเอ็ดหรือไม่โดยย้ำว่าการดำเนินการดังกล่าวไม่ใช่ความพยายามในการฉุดรั้งให้กฎหมายลูกล่าช้าแต่อย่างใดแต่เป็นความพยายามที่จะทำให้กฎหมายลูกเลือกตั้งสสนั้นเป็นกติกาที่ถูกต้องเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายเท่านั้นไม่ได้คำนึงว่าใครได้เปรียบหรือเสียเปรียบ ต่อกันที่สถานการณ์น้ำค่ะผู้ว่าชัชชาติลุยสำรวจเส้นทางน้ำท่วมขังกันตั้งแต่เช้ามืดค่ะรับฟังปัญหาพบปะพูดคุยกับชาวบ้าน นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะนั่งแท็กซี่สำรวจเส้นทางการจราจรในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังตั้งแต่พัฒนาการห้าสิบสี่ที่ก็ยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่นะคะโดยระหว่างการสำรวจจุดน้ำท่วมก็พบเห็นเจ้าหน้าที่สำนักระบายน้ำกำลังใช้ไม้เขี่ยขยะบริเวณเครื่องสูบน้ำเพราะว่าเครื่องสูบน้ำดูดขยะเข้าไปก็ทำให้เครื่องตันค่ะบริเวณนี้มีเครื่องสูบน้ำสองตัว จากนั้นผู้ว่ากทมก็ไปสำรวจเส้นทางถนนพัฒนาการนะคะจนถึงช่วงลงอุโมงค์พัฒนาการในพื้นที่ของเขตสวนหลวงก็มีน้ำท่วมขังเกือบเสมอฟุตบาทค่ะมีการทักทายพ่อค้าแม่ค้าในตลาดพลูให้ข้อมูลว่ามีน้ำท่วมขังถนนกันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะแต่น้ำลดระดับลงไปอย่างต่อเนื่อง ซอยปรีดีพนมยงค์สี่สิบเอ็ดก็มีน้ำท่วมขังอยู่บ้างค่ะมีการพบปะพูดคุยประชาชนที่มารอรถเมล์เตรียมไปทำงานด้วยซึ่งผู้ว่าชัชชาตินะคะก็ขอให้ประชาชนวางแผนการเดินทางไปทำงานในช่วงเช้าวันนี้หน่อยนะคะโดยผู้ว่ากทมเตรียมเดินทางไปสำรวจพื้นที่ที่ยังคงมีน้ำท่วมขังในวันนี้ฝากถึงประชาชนช่วยกันเก็บขยะหน้าบ้านเพราะฝนตกจะได้ไม่ลอยไปอุดตันท่อระบายน้ำหรือเครื่องสูบน้ำค่ะ ส่วนเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะที่จังหวัดสมุทรปราการผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าฝนตกลงมาอย่างหนักค่ะในพื้นที่ของอำเภอพระสมุทรเจดีย์ที่จังหวัดสมุทรปราการและก็พื้นที่ใกล้เคียงทำให้น้ำฝนที่ตกลงมาเป็นจำนวนมากนั้นเอ่อล้นท่อระบายน้ำค่ะไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายหลายหลังคาเรือนเลยบางบ้านเก็บของขึ้นสู่ที่สูงไม่ทันค่ะน้ำท่วมเสียหายทั้งหมดเพราะว่าไม่คิดว่าน้ำจะมาเร็วและก็แรงขนาดนี้นะคะส่วนฝนก็ตกค่อนข้างหนักด้วยค่ะ ขณะที่ฝนยังคงตกหนักทุกภาคในประเทศไทยนะคะเตือนระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากส่วนทะเลคลื่นสูงสามเมตรกรุงเทพวันนี้มีฝนร้อยละแปดสิบค่ะ ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทยค่ะเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นค่ะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้จะมีฝนตกหนักบางแห่งที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครปริมณฑลและก็ภาคใต้ฝั่งตะวันออกโดยฝนตกหนักมากบางพื้นที่ค่ะบริเวณภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งตะวันตกขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นได้นะคะโดยเฉพาะบริเวณที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและก็พื้นที่ลุ่มในระยะนี้ค่ะคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันอ่าวไทยตอนบนก็มีกำลังแรงนะคะอันดามันคลื่นสูงอยู่ประมาณ สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรค่ะส่วนอันดามันตอนล่างและก็อ่าวไทยคลื่นจะสูงอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะเดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนงดออกจากฝั่งไปก่อนในช่วงนี้ค่ะกรุงเทพมหานครปริมณฑลวันนี้ฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่กับฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสและอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ และปิดท้ายกันที่พื้นที่ต่างจังหวัดค่ะอำนาจเจริญก็เฝ้าระวังน้ำท่วมนะคะตอนนี้ห่วงพื้นที่เสี่ยงย้ำติดตามสถานการณ์ขณะที่จัดเตรียมทรัพยากรรับมือแล้ว นายเฉลียวหวังคำกลางหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของจังหวัดอำนาจเจริญค่ะเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ว่าทางจังหวัดตอนนี้ตั้งศูนย์บัญชาการเผชิญเหตุและจัดเตรียมทรัพยากรอุปกรณ์การอพยพรวมถึงการเยียวยาหากเกิดวาตภัยอุทกภัยค่ะโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงที่เป็นที่ลุ่มต่ำอยู่ติดริมแม่น้ำประกอบกับมีการแจ้งเตือนทุกฝ่ายนะคะเฝ้าระวังในช่วงระยะนี้ส่วนน้ำในเขื่อนค่ะมีประมาณร้อยละสามสิบถึงร้อยละสี่สิบภาพรวมก็ถือว่ายังรับน้ำได้อีกเยอะนะคะปัจจุบันยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแต่ทางจังหวัดอำนาจเจริญก็เน้นย้ำเจ้าหน้าที่ติดตามสถานการณ์กันใกล้ชิดต่อไปค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก iNNN Breaking News